สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนผอ. 360 องศาค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเรายังอยู่กันที่แปลงนาเฮียชัยแห่งนี้ค่ะ แล้ววันนี้เรา มาทำอะไรคะเนี่ยผอ.ถือต้นข้าวค่ะ เราจะมาดำนากันค่ะ ตามผอ.มาเลยค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปุ้ย
สวัสดีค่ะผอ.
ค่ะ เราอยู่กับพี่ปุ้ยนะคะเป็นวิทยากรประจำที่นี่เลย
ค่ะ
วันนี้พี่ปุ้ยจะมาแนะนำวิธีการดำนา เราต้องทำยังไงบ้างคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะก็ตอนนี้ทุกท่านน่าจะมีอุปกรณ์ซึ่งเป็นถือว่าเป็นอุปกรณ์หลักที่เราจะใช้ในกิจกรรมดำนานะคะนั่นก็คือต้นกล้าข้าวต้นกล้าข้าวที่เราใช้ ปลูกด้วยวิธีการปักดำโดยใช้แรงงานคนเนี่ยจะใช้กล้าที่มีอายุประมาณ30วันนะคะซึ่งแต่ว่าตอนนี้มีเทคโนโลยีที่ใช้ในการปลูกข้าวด้วยวิธีการดำนาแปลว่าเป็นการใช้เครื่องจักรถ้าแบบนั้นเนี่ยจะใช้กล้าอายุแค่ประมาณ15วันนะคะซึ่งก็จะมีความแตกืต่างกันแต่วันนี้เราจะให้ทุกคนได้มาสัมผัสกับวิถีชีวิตแล้วก็วิธีการปลูกข้าวโดยแบบบรรพบุรุษไทยเราเลยในสมัยอดีตนะคะขั้นตอนแรกเราก็จะต้องเตรียมต้นกล้านะคะวิธีการถือกล้าเตรียมพร้อมเนี่ยให้เอารากขึ้นเอารากขึ้นแล้วก็
อ ม เอารักขึ้นนะคะเด็กๆ
ค่ะตบรากนิดนึงลูก ตบให้มีความสม่ำเสมอเพื่อที่เวลาเราจะต้องดึงต้นกล้าออกจากมือหนึ่งเนี่ยมันจะได้มีความแบบธรรมะทแมงเนาะ นะคะเราก็จะแยกข้าวออกมาแค่ต้นเดียวนะคะเราใช้วิธีการปักดำด้วยกล้าต้นเดียวต่อ1กอแบบนี้นะคะเพื่อจะได้1ประหยัดเมล็ดพันธุ์แล้วก็2เนี่ยการที่ไม่ต้องใช้ต้นกล้าเยอะเนี่ยก็มีส่วนช่วยให้ในเรื่องของการลดต้นทุนนะคะแล้วก็ป้องกันพวกโรคแมลงที่จะมารบกวนด้วยนะคะพอเราได้กล้ามา1ต้นแล้วเราก็จะจับแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บตอนจะปักดำให้คว่ำมือลง เสร็จแล้วใช้นิ้วโป้งดันต้นข้าวลงไปในดิน นะคะปลูกที่1ต้นโดยให้ต้นแรกกับต้นถัดไปเนี่ยมีแนวแถวที่ตรงกันนะคะเพื่อความเป็นระเบียบสวยงาม ขั้นตอนเริ่มแรกเลยก็คือตอนเราลงนานะเราก็เดินหน้าลงธรรมดาแล้วก็ค่อยกลับหลังหันมานะลูก นะคะ กลับหลังหันตั้งแถว นะคะแยกขาออกนิดนึงให้เรามีแบบว่าความทะมัดทะแมงเนาะ หยิบก้ามา1ต้นนะคะเหมือนที่ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะเราปักลงไป นี่ได้ต้นแรกแล้วนะคะโดยปกติสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาปลูกเนี่ยเขาจะปลูกแบบสับหว่างนะคะก็คือปลูกต้นที่1ต้นที่2ให้ห่างกันประมาณสัก1ฝ่ามือ นะคะ แล้วต้นถัดไปก็ให้ปลูกแบบว่าค่อมกลางแบบนี้ นะคะก็จะปลูกค่อมไปเรื่อยๆอันนี้จะเป็นวิธีแบบโบราณนะลูกแต่ถ้าวิธีสมัยใหม่แบบนี้เนี่ยเขาก็จะให้ปลูกตรงกับต้นข้างหน้าที่เราปักไว้นะคะ ระยะห่าง1ฝ่ามือเช่นเดียวกัน ทุกคนสู้ไหมคะ สู้ แล้วพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วให้ทุกคนลงในแปลงได้เลยค่ะ
เด็กๆพร้อมแล้ว
กินข้าวห้ามให้เหลือนะต่อไปนี้
เอาละค่ะ เราต้องตั้งหลักนะคะทุกคน โอ้โห รอด้วยค่ะ
โอ้เด็กๆเก่งมากเลยค่ะตอนนี้
เด็กๆเก่งมากเลยค่ะแล้วสมัยก่อนก็ต้องดำนาแบบนี้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ถูกต้องค่ะผอ. กว่าจะได้ข้าวแต่ละต้นกว่าจะได้ข้าวแต่ละเม้ล็ด
โอ
เห็นไหมบอกแล้วว่าขั้นตอนที่ง่ายที่สุดเลยคือขั้นตอนการกินข้าวนะลูก
ใช่เลยค่ะ ยังไงนะคะ
เป็นไงลูก
อุ้ย พี่เนยคะพี่เนยช่วยผอ.ด้วย
หนูก็ดึงขาไม่ขึ้นนี่เอาให้ตรงแนวกับของพี่ก็ได้
ดึงขาไม่ขึ้น โอ้
เอาให้ตรงแนวกับของพี่ก็ได้ลูก
เอา ลักษณะจะ เย้
และแล้วผอ.ก็ทำสำเร็จ
สำเร็จค่ะ ภารกิจนี้สำเร็จ เป็นยังไงบ้างคะสนุกไหม
สนุก
นะคะแล้วก็วันนี้นะคะเราต้องขอบคุณนะคะวิทยากรพิเศษนะคะพี่ปุ้ยนะคะขอบคุณค่ะ
มากเลยค่ะ ยินดีค่ะยินดีค่ะ
แล้วก็ในโอกาสหน้านะคะเราคงได้มาเที่ยวแล้วก็มาเรียนรู้สนุกๆแบบนี้อีกนะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็สั่นกระดิ่งนะคะห้องเรียนผอ. 360 องศาเราจะพบกันทุกวันเสาร์เวลา 9 นาฬิกานะคะแล้วพบกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะ